กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อพี่น้อง FC ทุกท่าน มื้อนี้บุกมาเฮือนนางจอยพี่น้องมื้อนี้ก่อนสิไปอัน ซื้อหมูกระทะพี่น้อง กับนางสี นางสีก็ตื่นเต้นมื้อนี้สิได้กินหมูกระทะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆเนาะสิเนาะ
ตื่นเต้น แม่น
ให้เพื่อท่านอายุสุขภาพแข็งแรงเด้อแล้วก็ FC ทุกท่านนำเนาะพี่น้อง ให้อยู่ดีมีแฮง ที่ support นางสี กับแม่กับครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ บุกมาเฮือนนางจอยอ่ะมาแว่นางก่อนเมื่อวานนี้เห็นนั่น นางคำมาเยี่ยมน้องสาว อุ้มลูกผูกเต้ามาพี่น้อง เจียหนาเจียลังเห็นแล้วก็ตาสงสารนางเนาะ แล้วก็เลยสิมาแว่เยี่ยมยามนางว่าเป็นจังใดพี่น้อง เห็นนางคำว่าท้องอัน ท้องล้านน่ะอยากไข่อยาก ไข่ขึ้นอีกแล้วว่าสันพี่น้องหรือว่าโตขึ้นอีกแล้วหั้นนะ นางคำมันมาเมื่อวานเพิ่นไปเวเนาะพี่น้อง มาขึ้นกับเมียน ผัวเพิ่นมาซื้อเครื่องพี่น้องมาขึ้นนี่ ซื้อของในห้างแม่ขิงคำก็เลยถามเพิ่นพี่น้อง ว่าเป็นจังไดอันได้อุ้มลูกครั้งแรก ครั้งแรกที่แบบว่า FC เพิ่นก็บอกว่าครั้งแรกนะไซ คือว่าเขาฮักกระจะกันไปวางอัน ดูได้2-3 เดือนแม่นเป็นครั้งแรกคือแบบว่า ตั้งแต่ไปเลยบ่ได้อุ้มหั้นนะพี่น้องฮักก็สิได้กลับมาอุ้มครั้งแรก ตั้งแต่จากไปกับตอนนั้นกับลูกก็ยังน้อยๆเนาะ ยังบ่ได้ใหญ่แบบนี้หั้นนะพี่น้องความหมายเนาะ โอ้มีหมกบวบอีก หมกบวบเขาบ่ตายเนาะโอ้ นี่นะจ้อยจ้อยบวบมึงนะจ้อย
วานมันแนมมันทำงามหมดเนาะ
อืม คือป้าเพิ่นแก่จ้อย นี่ เครือมันอยู่ใส่สี
เครือมันฮะ เด้นะ
ฮะ
เครือนะ
เครือมันนะเออ
เครือเดียว
สี เลิศนะ
เลิศบ่
สีคิ้วนาง มันคือภาษาสี
ว่าจะซักนี่กัน
<laughs> แขวนี่พี่น้องพานางไปดัดแขว มันก็สิได้ออก มันก็สิได้งามบัดนี้
โอ้ย
บ่ดัดก็งามเลยเนาะสิเป็นตัวของตัว
เจอครัวใหม่กับแบบนี้อะเนาะเจอครัว
เนาะพี่น้องเนาะ แม่ อาต เลิศ อ้าว น้ำยังนะจอยคือสีนั่นจอย เออน้ำสางบ่ เพื่อแล้ววันนะหักใหม่ สบายดีเนี่ยนางสบายดีคุณใหญ่ใจดี โอ้มีหมากบวบอีก เป็นในลูกร้อง ลูกนะ เออนางค้ำว่าเพิ่นมายังวานดิ
มาลิ้น
เพิ่นมาเล่นเนาะ เฮิงว่าเพิ่นจากไหนเมื่อ
2 โมง
เอออุ้มลูกผูกตาเอื้อก็เห็นเออเอื้อแน่ไปเห็นแต่หนทางควันกุ้มกุ้ม เอื้อไผนะคะโอ้นางคำได้นะเพิ่นพาลูกไปใส่โอ้สงสัยสิพาไปเล่นนางจ้อยว่ะ เพราะว่าเพิ่นก็สิบ่อยากกันนั่นซุมเฮาเนาะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็สิบ่อยากรบกวนหั้นนะเพิ่นมาเพิ่นก็สิเมื่อตามสบายเพิ่นเนาะ เพิ่นยังเมื่อยามใดเพิ่นก็เมื่อ เพิ่นว่าเอื้อยอันเฮาไปเบิ่งร้านเฮาเมื่อวานนี่นะ
ท้องมันใหญ่เนาะ
ท้องมันจะคือใหญ่ขึ้นเพิ่นว่า อันอีจอยนะถามเฮาว่าลูกกูสิอยู่อัน ลูกกูสิรอดอยู่บ่เพิ่นว่า ห้อยเพิ่นว่าเฮาก็บ่เอาแต่เวรแต่กรรมและเพิ่นว่า
เออถามว่ามันจะใหญ่เนาะวะ
เออ มันก็สิใหญ่หั้นแหล้วเฮ้ยมันเศร้าแล้วเบิ่งบ่ได้ไข่บ่
ท้องมันบ่ได้แบบนะท้องมันธรรมดาท้องบ่ได้ใหญ่ท้องมันธรรมดา
ฮะ บ่ได้ใหญ่บ่ แค่มันว่าใหญ่ขึ้นอีกเลยมันว่า
มันเด่น
เปิดมึงดูหั่นน่ะ
นะ
ถ้ามีบุญเพิ่น เบิ่ง มันก็เนี่ยมันก็เออเหม็นควบอีคำได้นาง เหม็นควบนางคำได้พี่น้องก็คือแบบเริ่มสิอยากเยิงๆหั่นเด้ เจ้าบ่ได้สังเกตลูกเจ้าบ่ แม่ท้องบักแน่นๆนี่
มันเด้งแต่มันแน่น พอมันบ่เด้งมันก็บ่ได้แน่น
เออ ก็สิตึงๆขึ้นอยู่ตอนจะอวยมาตอนนั้นมันเหี่ยว อันนี้เห็นบ่จะเห็นอยู่แต่ให้เจ้าสังเกตอันนี้เด้อนี่ให้เจ้าสังเกตเขียวๆนี่นางนี่ มันสิฟูขึ้นคันท้องลูกจะเบ่งนะปกติอันเอื้อมาเบิ่งนะมันสิเหี่ยวนี่ มันสิบ่ได้เห็นได้เขียวๆนี่นางมันสิเหี่ยว
มันกินนมดิ
มันแน่นได้อันนี้แน่นๆนี่ กินนมหากันแล้วบ่
มาดื้อ
โอ้ยแต่กะว่าอาบนอนดิ้นเดาๆอยู่พี่น้อง บ่ให้ลมพัดแม่เพิ่นก็เอาโผมตีไว้ เอาโผมกันไว้ ชายมันก็บ่เข่งนี่ใหญ่ขึ้นในหนึ่งได้
นี่คือเรื่องหนึ่งวะ
อ่ะ เพราะว่าเอ็งมาเฮามามันสิเหี่ยวท้องมันน่ะสิเป็นผัก อุ้มลูกลูกนางอย่าให้มันนอนลายขนาดนั้น
ไข่ขึ้นบ่เฮ้ย
มันก็สิใหญ่ๆขึ้นคือคำว่า
หน่อยแบบเขาหูจักเนาะ
อ่า
ขึ้นพ่อฮู้จัก
ก็อธิษฐานเอาคือนางคำว่าแล้วเฮาปฏิบัติแนวใดก็แม่นปฏิบัติเอา เฮาเคยปฏิบัติแนวใดก็ นึกเอาหั่นแหละ เพิ่นบ่ได้บอกว่าสาเหตุแนวใด นึกเอา
ใหญ่ขึ้นบ่เฮ้ย
เออ
อู้
โอ้ย ใหญ่มันใหญ่เหรอมันน้อยๆเนี่ย
ใส่เบิ่งอีลอยเบิ่งเฮ้ย
น้อยๆหนึ่งมันบ่ได้ใหญ่
เบิ่งโลด
นั่นน่ะ มันเด้งขึ้นแล้วมันแข็ง
<laughs> เอาขึ้นเอาขึ้น
เอาคืนเอาลูก
เอาลูกลูก อืม
มันกินนมเลย
เออมันกินนมอิ่มเอาอุ้มเอาพอมันหายแล้วก็
อืม
แต่มันขี่มันก็แป๊บแจ๊บเลยมันกินนม
แต่ในช่วงเอ้ยมาตอนนั้นมันแปรมีแอบ
อืม ถ้าหากันยินเสียงหายเลยบ่เอาลูกจะถือแม่ก็ได้
เออ
เป็นหยังลูกเป็นหยังเป็นหยังมาทำเป็นหยัง
ซื้อเอามาหาหิงนะนางมาไว้ท่าบ่มีบ่
คือว่าเห็นอยู่แล้วเด่น
อย่าให้กินยาหลาย ยาน่ะอย่าเพิ่มให้กินหลาย
จะ
เกิดมากก็อย่าเพิ่มให้กินยมกินยาอะไร
เป็นหยัง ยังกัด ยังกระดากเหรอ บ่
เจ้าพยายามกินอาหารเด้ออาหารแนวกินในอยู่แนวกินนะซื้อมากิน
บำรุง
ให้มันมีแห้งตัวเองลูกก็สิได้แข็งแห้งนำ
นั่นมีแต่คลั่มบ่คลั่มย้อนตัวเองบ่มีแน่ย้อนคลั่มย้อนพิษกรรมแน่
ว่าน่ะกินข้าวจำมักแตงกับเกลือ มันสิมีแห้งหยัง ลูกก็จะมาตดอันมาขี่ว่านนะคะ
แต่แม่สะอาดนางเนาะ
มักแตงกลัวนี่พี่น้องพิษกรรมบ่ถ้าเห็น FC เม่นบอกเขาซื้อว่าพิษได้
มาแต่งตัวซื้อเอื้อยซื้อมาให้นะนาง บ่ได้พิษ
เออนางกินมันบ่พิษได้แต่ FC บอกว่า
บ่เป็นหยังนางบ่เป็นหยังกินโดด
บอกนางซื้อเออนางบ่พิษก็ดีน้องเอ้ย
บ่พิษก็ดี อยากกินนมบ่ เอาปืนให้กินโลด
เอาให้กินเอาให้กิน
<coughs> โอ้ยโอ้ยผมอะนะคือบ่โกนให้ลูกจักเถื่อบ่ ฮะ
โอ้ยนางก็ไม่เคยบอกเลย อยู่ตามลำพัง
อืม อืม
อยู่ตามลำพังผัวและเมีย
อืมมันยาวขึ้นลายอีหลีค่ะโกนให้ลูกโลด
ทัด
ตัดผมเก่าออก
ผัวน่ะเฮ็ดหัวบ่
ไปทั่วกับเอื้อย เพื่อนสาวเพื่อนสาวยีเอื้อย
เออ
บ่มันขึ้นพ่อหูจักนะนั่งจ่อย ขึ้นพ่อหูจักเอื้อยบ่ ตัวว่าอยู่
น้อยนึงคำยังวะ
เอื้อยว่าขึ้นพ่อหูจักตะกี้มัน
นางคำมันก็ยังบอกเฮาพี่น้องว่าไม่เห็น เสื้อมาหาหิงบ่มีบ่ มีอยู่ท่าให้ลูกทุกข้างนะอาบน้ำท่าให้
ถ้าอย่าให้ถึงสะบือลูกเด้อ
ท่าทัวท่าตีนนะ
ถ้าอ้อมๆ
ท่าพัดตีนแล้วก็ล้างผ้ามือท้องนะ ท่าให้โลด มันจังบ่ยืง
ดูดนมอยู่
มีหัวหวานไผ่บ่ เออมีหัวหวานไผ่ก็มาหย่ำโผให้โผขมอม
อย่างมัน ใส่ผ้าตีนผ้ามือใส่ท้อง
ใส่ท้องให้บอลยุกินั่นลงยอดหัวหวานไผ่ได้
โอ้ยเฮ้ยเกี่ยวว่าลูกกูน่ะเบิดเท่าได้กอเผื่อใหญ่ย้อนหัวหวานไผ่เป็นมันได้ผลบ่ทันอีเมียหยัง
ยำอันนี้เมื่อวานนี่ก็เช้าซุยยำยำ
โอ้ย ผลบ่ทันเด้
ยำแล้วก็ซ้ำเห็นพ้นได้พี่น้องใส่ข้าวเดียวแล้วก็ตดป่า
อันผู้หยำนะกระตุ้ดคือกัน เอามันลงเด้ พี่น้อง
สัตว์ ตดปาดปาดเมื่อวานเนี่ย
ดีนะนางฮอนไพนะ
มีบ่ดัง มีแล้วมาหยำใส่ให้ลูก ผสมหลายสิ่งหลายอย่างเข้ากันนั่นแหละ เตรียมไว้บ่ใจในหัวตะทอกอื่นเด้อนะ
เฮ้ยนมสาวต้นนมสาวนะเฮ้ย กินนมหลายนมหวาน มันอยู่ใส่วะ ตะกี้กูเคยกินนะอีพ่อไปถามไว้กูตก ตอนกูเป็นแม่ลูกอ่อน
บ่
ต้นนมสาวสื่อ
บ่จัก
บ่จักอันนี้ก็
เออเอื้อกับบ่จักอีพ่อดอกไปถากมา เพราะว่าเขาอยู่ไฟแต่พี่น้องกับเราบ่ได้อยู่ไฟมันบ่จัก
เฮาบ่ฮู้
เขาอยู่ไฟสองลูกนะเฮาจัก พ่อว่าแม่ว่าเออนม
เรื่องยาเรื่องยมเฮาบ่ค่อยได้กิน
เน่านะ
โอ้ยนางกินน้ำมันเฮ้ย
ฮะ
บ่ได้กิน
บ่ได้กินบ่
ต้ม
ต้มกิน
ขุ่นขนาดเลย
น้ำสาง
ต้องเอานางเลย
ต้องเอานะ
ต้องคือเก่าต้องคือเก่าเอาน้ำสาง
โอ้ยสิเป็นหยังหะคาตะกี้เฮาก็ยังกินนะ
กินนั่นแหละข้าวตะกี้ฮะกินน้ำสาง
เดี๋ยวนี้แหละเฮาบ่ค่อยได้กินวันใดพี่น้อง
กินน้ำฝนน้ำมัน
เขตว่ามีอันนี้ก็เลยแบบ
มีโรงงาน
มีโรงงานนะภาษาก็สิได้กินคือกันแหละคันว่ามีโรงงานก็ มีโรงงานมาส่งเนาะ แล้วก็ได้กินพี่น้อง แต่ก็เปลืองพี่น้องเอ้ยค่าน้ำค่าไฟอู้ ดีแหละเจ้าเอ้ยอยู่ธรรมศาสตร์กินธรรมศาสตร์บ้านเฮา ที่นอนนั่งก็ยังพันไรใส่เนาะ
ที่นอนไม่ใช่ดิ
นี่ได้ผ้าห่มนะ
ก็ห่มก็หมอนที่นอนมาเลย
แวะมาเยี่ยมมายามเจ้าเอ้ยก็ได้ว่าเป็นอะไร เยี่ยมยามเมืองล้านน้อย
เอาเธอนะอาจจะเอามาหุงมาให้นางมากินไม่ได้ให้ปัวนาง มันตามกิน
กินกันยังเสมอนี่
ต้มปลา
เออ
ไปกินนมเลยมีดโอ้ยโผดป้าคนตานะมึง ผูก
เมื่อนตามมาเมา <laughs> ภาษีหักอะไร
คนตานะ
เอาพี่น้องมาเฮาในกสิลาเลยเด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณ
เดี๋ยวสิเป็น
FC ทุกท่าน
ที่ว่าเอาไว้อยู่
ที่เขามาเบิ่งมาส้มเด้อพี่น้องเด้อ
หน่อยเดียวนะ